โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ บ่าย 3แล้วครับเสี้ยนจัดประหลัดบอกไม่ได้ออกนานแล้วนะครับ ก็ เรามาเที่ยว
ดูสภาพดูสภาพนี่
แต่นี่เกาะอะไรนะ เกาะลังนะครับ
เกาะลังมันแน่นเลยอ่ะ ตอนมา
ต้องเกาะลังกันแน่นเลยครับ เพราะว่าโอ้จัดมากครับ ก็ฝืนวิ่งกันมานะครับ สมาชิก4ท่านเหมือนเดิมครับ ก็ ลองลุ้นกันครับว่าวันนี้เราจะหา กับข้าวเย็นได้หรือเปล่านะครับ ขออนุญาตเดี๋ยวเตรียมตัวเดี๋ยวลงเลยกันครับ กล้องเปียกหมด
สองผมไม่ได้ค่อยพกอะไรมานะผมพกมาแต่ฝีมือล้วนๆนะ
เอาไม่ได้พกดวงเหรอ
ไม่เอาฝีมืออย่างเดียววันนี้ ฝีมือก่อน
เดี๋ยวผมจะบอกว่าเกี่ยวยังไงแป๊บ เดี๋ยว
แต่พรุ่งนี้มาได้ก่อนแล้วนะ วันจันทร์กับวันอังคารนะ ไม่ที่เขาไม่มีคนเพราะว่าเมื่อวานเขาโดนไงที่เกาะล้านเป็นช่องลมเลย
อ๋อ
โดนยิ่งกว่าที่เราโดนนั้นน่ะ ไอ้วุฒิต้องหนีเข้ามา
ก็เรามาหา กับข้าวเย็นกันนะครับ เซตเบรกแน่นๆหน่อยนะ จะให้ถึงพื้นนะสับเลยเพราะว่าติดหิน มีสิครับมีหินสิครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมอยากให้เข้าหน่อยก็ได้
ได้อยู่นี่แหละตำแหน่งนี้ไม่ต้องเข้ามากเพราะว่าเข้ามากมันก็เล่นยาก
หนาว ฮะ
หนาวด้วยเปียกแล้วไม่หนาวได้ไงอ่ะ
นี่เลย
เปียกหมดแล้วไม่หนาวได้ไงอ่ะ
ถ้าเจอก้อนโน้นจะหนาวนี่อีก ก็ไปไทยอะโดน
เรียบร้อย ปลาอะไรวะ ปลาเก๋าปะวะไม่เถียง ปลาอะไรวะ ไม่ใช่ปลาเก๋าเก๋าไม่วิ่งแบบนี้ ไอเล้งไอเล้ง ไอเล้ง
ระวังนะระวังขานะ
ไอเล้งครับ
ระวังขานะ
ปิดเกมเองไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไอเล้ง อะไรวะ โอ้
ของเลย
ไอเล้งครับแต้มแรกไอเล้ง ขอเป็นปลาอื่นได้ไหม มากินเปล่า น่าจะปลาเก๋าไม่เถียงเลย เก๋าจริงด้วยโอ้โห มาโคตรไกลแล้วยังโดนเก๋าตุ๊กแกครับ กระดกกระดก เก๋าตุ๊กแกแดกเฉย กลางน้ำไม่มีปลาเลยครับต้องกระดกหน้าดิน
ติดเหรอ
ไม่ สองมันไปทางไหนสองใกล้เรือเหรอ
กินอีกแล้วกินอีกแล้ว
สองโดนแล้ววะ เก๋า
กินอีกแล้ว
พอแล้วกระเด็นมาแล้ว
สีแดงครับสีแดง กับข้าวเย็นนี้ ท้ายเรือโดนแล้วนะครับ ตามชมครับว่าปลาอะไรนะครับ กับข้าวเย็นนี้
เออปลาอยู่ท้ายนี่เหรอ
ตาด้วย
เอา
สักครู่สักครู่
ไม่จบมา
อุ้ยช่อน
ช่อน
ช่อนเหรอ
ช่อนป๊อกช่อนป๊อก
ช่อนก็ต้องสับสิครับ
เอาสวิงดีกว่าบ้าง
สับเลย
สับไม่ค่อยเข้าหรอกไอ้ช่อนน่ะ
ฮะ
สับไม่ค่อยเข้า
สวิงเหรอ อ่ะสวิงก็ได้อ่ะ เตรียมเลย
ด่วนๆเลยด่วนๆเลย จะเตรียมไว้ก่อน
โอ้มานี่แล้วมานี่แล้วนี่ไงมาอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
เก็บมาไหน
เดี๋ยวเปียวปิดเกมตัวนี้ก่อน
8 โล
เดี๋ยวขอปิดเกมไอช่อนตัวนี้ก่อนนะครับ
8 โลได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่มีทางปาล์มค่อยเล่น
ความยากพักนึงอะ
ปลาช่อนนะครับ โอ้โหเว้ย คลื่นไม่ต้องพูดถึงนะครับวันนี้ลูกๆ
เออ
ไม่โดนเลยใช่ไหม โอ้สวิงจะพอตักแล้วเนี่ย ได้อยู่นะ โอ้สับก็ได้นะเอเนี่ย
ได้
ตักเลย
เอาสองตักโอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
เอาไปช่างไม่อย่างนี้เหรอ
นี่ครับปลาช่อนทะเลเลยครับ
ต้องให้เครดิตคนตักด้วยทีเดียวผ่าน
นี่ครับปลาช่อนทะเลยื่นมาหน่อย
เลย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห ขึ้นอ่ะ เอ๊ะชูปลามาก่อนโอ้โหสวยงาม จัดครับรอกว่านี้ก็มาริโอแล้วครับโอเคครับ
ใหญ่
ตามกันต่อนะครับ แล้วพอสองรถแล้ว
มันจะมีเก๋า ไงมาสอง
ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่มีทางปาล์ม
เหยียบกิน ไม่เก๋าแล้ว ตอนหลังแล้วมั้ง
ต้มยำครับอร่อยมาก ช้อนมาแล้วสอง
แล้ว
ปลาอะไรซิกินเหรอ
กิน
โอ้ซิกินจริงๆมันน่าจะกินเบ็ดโศกนะ โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย น่ากินเบ็ดตกนะปลานั่นน่ะ กล้องนี้กล้องนี้ทั้งสองกล้องนี้
เอากล้องพี่เหรอ เนี่ย
เดี๋ยวมันติดอันนี้อยู่แป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะอูมา
เราได้กันหมด
โอเค
เห็นครอบครัวได้กันหมดทุกคนแล้ว
ไม่เป็นไรเราทีหลังได้เลย
สาวขึ้นมาปลาอะไรก็เอา
ปลาที
โอ้โหปลาพวงครับปลาลาว
ปลา
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา ปลดเองเลยนะ
มา เอาครีมอยู่นี่ดีกว่า
กินอยู่นั่นแหละปลดเองเลยปลดเองเลย
ทีละตัวก็ได้ อุ้ยตรงนั้นได้เยอะอ่ะ ตรงนั้นได้เยอะอ่ะตรงปลายนะ
ลงไปตาลงเรืออยู่ที่เดิมอยู่เลย หัวเรือโดนแล้วหัวเรือโดนแล้ว
เราไม่ได้เลย
ปลาอะไรปลาอะไร
อะไร
ปลาอะไรวะน่ะแต่เอ็ก
ข้างลายครับ
ข้างลายเอาป่ะ
อยากได้ไอ้อยากได้
แกงส้มดิอร่อย อร่อย
แกงส้มอร่อยครับอ่ะเอาก็เก็บไว้ก่อนกับข้าวเย็นนี้
แกะ
ข้างลาย
แกะเร็ว
เดี๋ยวก่อนไม่อยากจับเนี่ยครีมอยู่ไหนอะ
ปุ๋ยนั่นแหละ
ครีมไม่ได้เอามา
มันมีข้างทางอย่างนะ ข้างทางตัวเหลืองๆครับ ข้างทางที่ว่ามันจะพอเราขับผ่านเจอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละข้างทางแบบนั้นเลย
นั่นแหละข้างทาง
เอาไป
เมื่อกี้กำลังจะเล่นพอดีเลยเอแซง
ข้างเกาะที่ข้างเกาะนั่นนะ ข้างเกาะ ข้างเกาะกับเกาะข้างอ่ะ
ข้างเกาะเกาะข้างเหมือนกันนะโอ้ชายแดงใจโอ้ยาดิพันมือ ชายแดงครับ ชายแดงก็ต้องเก็บไว้ก่อนตอนเนี้ยอ่ะปวดเองโอ้ยเกี่ยวมือเกี่ยวมือ
ไป
กินแล้วหัวเรือโดนแล้วหัวเรือโดนแล้ว
ผลแน่เลย
ไอ้เหี้ยปลาเปล่าวะ
โอ้ยปลา
แม่งตัวแค่เนี้ย
โอ้โหทรายแดงตัวเบลอเลย
ไม่เกี่ยวปากด้วย
สายแดงสายแดง สายแดงสายแดงไม่เข้าปากด้วย
บ้าถูก
นี่อยู่ไหน
เข้มอยู่ไหนวะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ไอเราว่าทำไมมันหนักนึกว่าตัวใหญ่ที่ไหนได้แม่งไม่ ปากมัน
ที่ไหนได้ไม่เข้าปาก โอเคนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ได้ กับข้าวนิดหน่อย พอได้กับข้าวเย็นนี้ครับเราหากับข้าวได้แล้วเราก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้ว ให้ดูปลาครับ นี่ครับ ปลาของเรา พอได้อยู่นะครับกับข้าวเย็นนี้ โอเค เดี๋ยวลมดีๆคลื่นดีๆเดี๋ยวออกมาใหม่นะครับ โอเคบ๊ายบายครับกลับบ้านแล้วครับ